เดี๋ยวเรามาดูการต่อสายไฟเข้ากับพวกบล็อกเทอร์มินอลแบบนี้กันนะครับ ก็สามารถต่อได้หลายลักษณะหลายแบบนะครับ ก็เริ่มแรกเลยก็แบบง่ายๆอันนี้นะครับ ก็ปอกสายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันยึดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ปอกสายไฟแล้วก็ดูรูปแบบต่างๆที่จะต่อกันก่อนนะฮะค่อยไปเสียบสาย กันทีเดียวเลยนะครับ อีกแบบนึงนะครับ อันนี้แบบง่ายสุดนะครับ ต่อแล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ อีกแบบนึงนะครับ แบบนี้เราจะ พับ ครับ พับแบบนี้ ครับ แล้วก็ อีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณะ หลายๆแบบนะครับ แล้วก็ไป ต่อกันทีเดียวนะครับ แบบนะครับก็ พับเหมือนกันนะครับ พับแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แบบนี้ แต่อันนี้เราจะพับแล้วก็ทำให้เป็น ตัว U นะครับ แบบนี้เพื่อสอดรับเข้ากับ หัวน็อต ช่องข้างในนะครับ นะฮะมันจะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เสียบเข้าไปข้างเดียว นะครับ แล้วก็อีกแบบเป็นแบบกลมๆนะครับ แบบกลม นะฮะ เดี๋ยวเราก็ ม้วน สายไฟ ให้เป็นวงกลมนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ แบบวงกลมนี่เดี๋ยวเราก็ต้อง ขันน็อตแล้วก็คลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปนะครับ มันก็มีแบบ ที่ต่อกัน อยู่ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ สี่แบบแล้วอีกแบบนึงอันนี้ก็ แบบคล้อง นะครับเดี๋ยวจะทำแบบคล้องแบบง่ายๆดูนะครับ แบบคล้องง่ายๆอันนี้นะครับ แต่นี้เราก็ต้องหามุมหาจังหวะในการใส่หน่อยนึงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาประกอบ ดูกันทีละอันเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็คลายน็อตเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขันยึด ครับแค่นั้น ในแบบที่2กันนะครับแบบที่2ก็จะเป็นแบบพับงอประมาณนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวสังเกตว่าแบบแรกนะครับเวลาใส่เข้าไปนะฮะอันนี้ เวลาขันยึดมันจะเอียงๆหน่อยนะครับเพราะขันยึดรับน้ำหนักแค่ด้านเดียวนะครับ แบบที่2แล้วก็ งออันนี้พับให้มัน ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ขัน นะครับ แต่ลักษณะนี่มันก็จะเป็น เอียงๆอยู่ข้างเดียวเหมือนกันนะครับ นะฮะ แบบนี้นะเราจะใส่เป็นแบบเหมือนตัว Y ตัว U เข้าไปนะครับ นะฮะ แบบนี้มันจะเหมือน กระชับเข้าทั้งสองด้านนะครับอันนี้ นะครับ ก็ขัน นะฮะ ก็ตัวนี้มันจะรับน้ำหนักได้เท่าๆกันนะครับเวลาขันก็จะ หน้าสัมผัสยึดติดแน่นกันพอดีนะครับ แล้วก็อีกแบบที่เป็นวงกลมอันนี้นะฮะวงกลมนี้เราก็ต้องถอด ถ้าแบบนี้เราต้องถอด ออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาเพื่อสวม เข้าไปแล้วก็ค่อยขันยึด อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับมันก็รับน้ำหนัก ได้ทั้งสองด้านน้ำหนักมันจะเท่าๆกันนะครับในการยึดจับ อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบ อันนี้ เกี่ยวตะขอเหมือนประมาณเกี่ยวตะขอนะฮะ ประมาณนี้ต้องหามุมหน่อยนึงนะครับอันนี้ มันจะยาวไปนะครับ เป็นเกี่ยวตะขอนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับ คล้องเข้าไป นะฮะ แล้วก็ขันยึดอันนี้นะครับ ยึดให้แน่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะฮะ นี่นะครับ ก็ใช้ได้หลายลักษณะนะครับ แต่ลักษณะที่แนะนำก็คือแบบที่เป็น มีทั้งสองด้านนะครับก็คือเหมือนตัว U อย่างนี้นะครับแล้วก็แบบวงกลมนะครับ สองแบบนี้ก็ดีอยู่นะครับ หรือเราจะทำง่ายๆเป็นแบบตัว U เหมือนกันครับแต่ว่าเราก็ต้องถอดคลายน็อตออกมาเหมือนกันนะครับถ้าแบบนี้ นะฮะ แบบนี้เราก็ต้องคลายน็อตออกมาเหมือนกันก็ได้นะฮะอันนี้ แบบนี้ก็จะง่ายแล้วก็แข็งแรง นะครับ เพราะยึดน้ำหนักได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับก็ยึดได้หลายลักษณะนะครับ ก็ลองกันดูนะครับ แต่แบบที่แนะนำก็จะเป็นรุ่นแบบ ตัวนี้นะครับ กับแบบวงกลมนะครับแล้วก็แบบตัว U นะฮะ ก็สามารถใช้งานกันได้ดีนะครับลองกันดูนะครับง่ายๆยึดกัน ได้หลายลักษณะนะครับลองดูนะครับขอบคุณครับ